วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกับกรุงวอชิงตันดีซีที่ที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปเลย ไปชมที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดอย่าง smithsonian นะคะ สถาปัตยกรรมต่างๆที่ออกแบบมาเพื่อการเมือง พิพิธภัณฑ์ที่เข้าฟรีทุกที่ แล้วก็ไปกินอาหารริมแม่น้ำสไตล์คนอเมริกัน และพิเศษที่สุดก็คือเราโฉบไปดูที่ตั้งของสถานเอกอัครราชทูตไทยด้วยค่ะ ปัจจุบัน ดี ซี เนี่ยเป็นเมืองหลวงของอเมริกา แม้ว่าเราจะรู้จักและคุ้นชินกับคำว่านิวยอร์กมากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ ดี ซี นะทุกคน ดี ซี เนี่ยมีฉายาว่าเมืองหลวงทางการเมืองของโลก ไม่ว่าจะเป็นการประชุมทางการเมืองการปกครองใดๆเนี่ยก็ต้องที่ ดี ซี เนี่ยแหละค่ะ หรือว่าหนังเกี่ยวกับสงครามอะไรใดๆก็มาลงที่ ดี ซี เหมือนกัน เรียกได้ว่า ดี ซี เนี่ยเป็นศูนย์กลางที่แท้จริงเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ดี ซี แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่วอชิงตันดีซีเมืองหลวงของประเทศอเมริกาเนี่ยเขามีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้เนี่ยเราพักกันอยู่ที่ Navy Yard นะ เขตนี้เนี่ยสามารถเดินไปใน The National Mall ได้เลย หรือเราอาจจะรู้จักกันในนามของ smithsonian ซึ่งเป็นแหล่งรวมพิพิธภัณฑ์ต่างๆ และก็อนุสรณ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของอเมริกา ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ นาทีเดินนะ แล้วแต่ว่าเราอยู่ตรงไหนของ Navy Yard ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะเดินทางด้วยรถไฟนะ ซึ่งรถไฟที่นี่เนี่ยเรียกว่า Metro Rail ค่ะมีสถานีอยู่ทั่ววอชิงตันดีซีเลย รวมถึงที่สนามบินด้วย การเดินทางใน ดี ซี เนี่ยสะดวกสบายมากๆ ด้วยความที่ผังเมืองของเขาเนี่ยนะคะ ออกแบบมาได้ดีสุดๆ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นสัดเป็นส่วน สามารถเดินทางได้ง่าย แล้วก็เดินทางได้หลากหลายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินด้วยเท้านะ รถไฟ การขับรถ การใช้ scooter จักรยานไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งการเดินทางด้วยเรือค่ะ เอาล่ะในวันนี้เนี่ยเราจะไปเริ่มกันที่การนั่งรถไฟค่ะ เรามาเริ่มด้วยการซื้อตั๋วก่อนเลย ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เรามาถึงที่สถานี Navy Yard แล้ว ที่แรกที่เราจะไปก็คือ Chinatown ค่ะ ในการซื้อตั๋วเนี่ยนะคะ ก็คือเราสามารถซื้อผ่านแอป Smart Trip ก็ได้ หรือจะเป็นการซื้อที่เครื่องเลยก็ได้ ที่เครื่องเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำการซื้อบัตร Smart Trip ก่อน แล้วก็เติมเงินตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ หรือถ้าใครสะดวกที่จะซื้อเหมาจ่ายเป็นรายวันรายสัปดาห์ก็มีให้เราเลือกนะ เอาล่ะ พร้อมแล้ว เราเดินทางไปที่ chinatown ถึงที่สถานีออกมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เราเจอก็คือประตูทุกคน มันคือประตูอันนี้ที่มีการออกแบบตามสถาปัตยกรรมจีน เรียกได้ว่ามีความยิ่งใหญ่สุดๆ ในรอบๆของ chinatown เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะมา chinatown เพื่อที่จะมากินอาหารจีนหรือว่าอาหาร Asian นะคะ แต่อยากบอกว่าร้านอาหารที่อยู่ใน chinatown ของ ดี ซี เนี่ยค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็น้อยกว่าที่นิวยอร์กหรือว่าในเมืองของฟิลาเดลเฟียมากๆเลย เราก็เลยไม่ได้กินอาหารที่นี่นะคะ ก็คือมีการแค่เดินผ่านกันเฉยๆ จาก chinatown นะ เราเดินตรงกันไปที่ The National Mall ค่ะ ที่ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือ ยู เอส Capitol หรือภาษาไทยก็คืออาคารรัฐสภาสหรัฐค่ะ ซึ่งไอ้ตรงโดมที่เพื่อนๆเห็นอันเนี้ยเนี่ยจริงๆมันปิดซ่อมมาหลายปีมากแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือมันซ่อมเสร็จแล้วค่ะ และที่สำคัญก็คือเขาก็เปิดให้เราเข้าไปดูข้างในได้ด้วย ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปข้างในนะคะ หรือว่าถ่ายรูปข้างนอกเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือมีความสวยงามมากๆ และบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็มีความสงบนะคะ ยิ่งถ้าอากาศดีๆเนี่ยนะคะ สามารถมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้กันได้เลย จากทาง ยู เอส Capitol นะคะ ถ้าเราเดินไปทางด้านหลังของ ยู เอส Capitol นะ มันก็จะมีทางให้เราเนี่ยสามารถเดินไปที่ The White House ได้ หรือนั่นก็คือทำเนียบขาวนั่นเอง ซึ่งที่ทำเนียบขาวเนี่ยนะคะ เป็นที่ทำการของประธานาธิบดีสหรัฐนะ
เอาล่ะทุกคนคือเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ จากตรง Capitol นี้ก็จะเดินไปที่ตรงลินคอล์นได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยแบบมีบรรยากาศที่สวยงามมาก แล้วทุกคนก็คือเดินกันชิลสุดๆไปเลย
แต่ก่อนอื่นก็คือขอเติมพลังด้วยไอศครีมก่อน ต้องบอกว่าเวลาซื้ออาหารใน food truck ในประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะ ถ้าเขาไม่มีป้ายราคานะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยต่อราคาได้เลยค่ะ
หนทางอีกยาวไกลทุกคน
ในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยก็กินไอติมไปด้วยเนาะ
เติมพลังกันนิดนึง
เพราะว่าอากาศมันดีสุดๆ แล้วก็ชิลมากๆ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ National History Museum ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นแหล่งรวบรวมเกี่ยวกับธรรมชาติต่างๆ แล้วก็โลกของเรานะคะ แล้วก็วิวัฒนาการของมนุษย์ของสัตว์ แล้วก็สัตว์ในสปีชีส์ต่างๆด้วย ถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเป็น American Museum เนาะ เราสามารถเดินไปเรื่อยๆ จากตรงนี้เนี่ยไปจนถึง Washington Monument ได้เลย ซึ่งเป็นจุด checkpoint ที่เราก็แนะนำให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปนะ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปจนถึง Washington Monument เนี่ย ด้วยความที่ Monument เนี่ยมันใหญ่มากๆเลย เราสามารถไปอยู่ตรงไหนก็สามารถมองเห็นตรงนี้ได้นะคะ ข้างหลัง Washington Monument เนี่ยก็จะเป็น World War Two Memorial นะคะ ซึ่งก็คืออนุสรณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ด้านหลังของ World War Two Memorial เนี่ยก็จะเป็น Lincoln Memorial ค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยนะคะ พอเราเดินขึ้นบันไดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นรูปปั้นของคุณลินคอล์นเนี่ยอยู่ข้างในเลย สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราเลือกที่จะเดินออกไปทางด้านซ้ายเนาะ เพื่อที่จะไปดู Thomas Jefferson Memorial นะคะ กับตัว Tidal Basin ซึ่งเป็นแหล่งเก็บน้ำที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บน้ำจาก Potomac River นะ
วันนี้อากาศดีมาก ก็มานั่งเล่นอยู่แถวนี้นะ นี่ ตอนนี้ก็คือตรงที่เขาแบบมาดู cherryblossom กัน แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่หน้าของเขาก็เลยไม่เห็น cherryblossom นะทุกคน นี่ไปดูบรรยากาศจ้า สวยงามมาก อากาศดีสุดๆ
ระหว่างที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะนะคะ เราจะเห็นว่ามีเครื่องบินเนี่ยบินออกมาเรื่อยๆเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นสนามบินของวอชิงตันดีซีเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าสนามบินเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเมืองมากๆ แตกต่างจากหลายๆรัฐนะคะ เราเนี่ยจะไปกินข้าวเย็นวันนี้ที่ The Wharf ดี ซี ซึ่งเป็นหนึ่งใน Waterfront ที่มาแนะนำเพื่อนๆเลย แล้วก็มีร้านขายซีฟู้ดเนี่ยเต็มไปหมดเลย แม่น้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ Washington Channel เนาะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Potomac River เนี่ยแหละ ร้านอาหารที่เราไปกินกันในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Hank's Oyster Bar ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆจองมาก่อนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยคนไม่ได้เยอะมาก อาหารที่เราเข้าไปกินเนี่ยก็คือแน่นอนตัว oyster หรือว่าตัวหอยนางรมนะคะ ซึ่งเข้าไปกินคู่กับสปาเกตตี้ที่เป็นซีฟู้ด แล้วก็ยังมีเบอร์เกอร์ที่มี crab cake หรือว่าเค้กปูเนี่ยนะคะ อยู่ตรงกลางของเบอร์เกอร์ด้วย ไอ้เค้กปูอันเนี้ยมันก็เหมือนกับปูอัดก้อนอะทุกคน แต่ว่ามีรสชาติที่หวานมันนะคะ ซึ่งก็มีความอร่อยดี
มันเป็น The Wharf ดี ซี ในช่วงค่ำคืนทุกคน
และนี่ก็คือบรรยากาศความสวยงามของ The Wharf ดี ซี นะ เราอะเริ่มนั่งกันตั้งแต่ตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกทุกคน แล้วก็พระอาทิตย์ตกแล้วตอนนี้ก็คือประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ อีกหนึ่ง Waterfront ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปนั่นก็คือ
Navy Pier ใช่ไหม ไม่ใช่ Navy Yard
ตรงนี้เนี่ยเราเดินจากโรงแรมไปได้เลยนะคะ แต่ว่าเราเลือกที่จะขี่ scooter ไปค่ะ ก็คือสนุกมากๆ วิธีการใช้ scooter ก็คือให้ใช้แอปนะคะ ในการเชื่อมต่อเนาะ แล้วก็สแกนผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะปลดล็อก scooter ตัวนั้นค่ะ หลังจากที่เรา set up ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พร้อมออกเดินทางค่ะ อยากบอกว่าราคาของ scooter เนี่ยก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ คิดตามเวลาแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนต์ถึง ยี่สิบห้า เซนต์ต่อนาทีนะ ซึ่งปกติอะเขาก็จะไม่ให้ขับทางคนเดินใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ ดี ซี เนี่ยเขาออกแบบมาดีมาก เขาก็จะมีเลนของจักรยานที่เราสามารถขี่ scooter ได้นะคะ ทำไว้ดีสุดๆไปเลย แยกออกจากรถมาเลยนะคะ ปลอดภัยมากๆ เอาเป็นว่าขี่ scooter ตรงนี้เนี่ยไปจนถึงสะพานอย่างที่เห็นเนี่ยคือคุ้มค่ามากๆในการเดินทางด้วย scooter เพราะว่าบรรยากาศดีสุดๆ แล้วก็ประทับใจในความสวยงามของ ดี ซี ค่ะ วันนี้เนี่ยเราไปนั่งกินอะไรกันเล็กๆน้อยๆในร้านที่มีชื่อว่า Solent Outpost ค่ะ เป็นร้านอาหารที่นั่งกินกันชิลๆเนาะอย่างพวกแบบ
ไก่ทอดแบบ spicy ทุกคนกับ curly fry นี่นะ มันเป็น curl อย่างนี้นะ
แล้วก็หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินเล่นตรงนี้เนี่ยไปจนถึง The Yards ค่ะ ซึ่ง The Yards เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง Waterfront ที่มีความสวยงามมากๆ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย เราสามารถเข้าไปนั่งกินได้อีกนะ แล้วก็จะมีที่ให้เรานั่งกินได้ด้วย อาจจะไปซื้อจากข้างในร้านแล้วก็เอาออกมานั่งกิน ระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยเราเห็นอพาร์ตเมนต์ต่างๆ แล้วก็ตึกทำงานริมแม่น้ำด้วยนะคะ
Wow.
ซึ่งเรียกได้ว่าอยากจะอยู่ที่นี่มากๆเลย ระหว่างที่เราเดินเล่นอยู่ตรงนี้นะนะคะ
ว้าว
อีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจและเอารูปมาฝากเพื่อนๆเลยก็คือห้องน้ำค่ะ
นี่ทุกคนมันคือ bathroom ก็สแกนเวฟรีด้วย เขียนว่า available
ว้าว ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำที่เหมือนเป็นแค่ตู้ธรรมดานะ แต่ว่ามันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทุกคน ทำให้สามารถที่จะมีแอร์ในห้องน้ำได้ด้วยนะ ความตั้งใจในวันนี้ก็คือเราจะไปกินน้ำผลไม้กันด้วยระหว่างการเดินนะนะคะ ก็ร้านผลไม้ในอเมริกาเนี่ยก็คือแบบมีหลากหลายมากๆแล้วเนี่ยนี้ก็แบบน่ารักดีนะ อีกหนึ่ง waterfront ที่อยากจะพาเพื่อนๆไปเลยก็คือ Georgetown Georgetown เนี่ยเป็นเมืองแบบเล็กๆ น่ารักปุ๊กปิ๊กนิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นที่ตั้งของเอกอัครราชทูตไทยค่ะ ซึ่งเอารูปมาฝากกัน อยากบอกว่าเลือกที่สร้างได้ดีมากๆ เพราะว่าสวยงามสุดๆไปเลย แล้วก็ใกล้ ตรงริมแม่น้ำ แล้วก็ใกล้แหล่งช้อปปิ้งด้วย เดินตรงกันไปอีกนิดนึงก็คือจะเห็นแม่น้ำแล้วนะ ทางเดินริมแม่น้ำเนี่ยก็คือฮิตสุดๆ อย่างที่เห็นคือคนเยอะมากๆ มีร้านอาหารที่เป็นอาหารทะเลเยอะแยะมากมายอีกตามเคยนะคะ ที่นี่เนี่ยเราขับรถมานะ ถ้าเกิดว่าใครขับรถมาเหมือนเราเนี่ยขอแนะนำให้เพื่อนๆใช้ แอปที่มีชื่อว่า Spot Hero ค่ะ เขาจะช่วยในการหาที่จอดรถในราคาถูก อย่างที่เราเลือกใช้เนี่ยนะคะ เราไปเจอที่จอดรถอันหนึ่ง ซึ่งราคาอยู่ที่ แปด เหรียญเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็จอดได้ทั้งหมด สาม ชั่วโมงเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในจอร์จทาวน์ก็คือ Georgetown Cupcake ค่ะ คัพเค้กเนี่ยจริงๆดังมากๆอยู่แล้ว มีอยู่หลายที่ในอเมริกาเลย แต่ว่าแหล่งกำเนิดจริงๆอ่ะมันอยู่ที่นี่ก็คือเมืองจอร์จทาวน์ เราก็เลยถือโอกาสเข้าไปลองชิม Original Cupcake ของที่นี่นะคะ ซึ่งคัพเค้กเนี่ยมันจะมีขนาดที่เล็กนิดนึงเนาะ แล้วก็ตกแต่งสีสันน่ารักมากมาย ใครที่ชอบของหวานเนี่ยก็แนะนำเลย Georgetown Cupcake ค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านอาหารที่เราลองกินนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมาย แต่ตอนแรกเนี่ยที่เลือกก็เพราะว่าร้านเนี่ยเขาตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ร้านเขาอ่ะชื่อโอกิโบนะคะ เมนูที่เราสั่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นทาโก้ที่มีแซลมอนข้างในเนาะ เป็นอาหารฟิวชั่นแบบเม็กซิกันผสมกับญี่ปุ่นอะไรกันนิดนึง คู่กับราเมงต้มยำปูนิ่มทุกคน คือมันคล้ายๆกับต้มยำนะ แล้วก็มีปูนิ่มทอดเนี่ยวางไว้ข้างบน อยากบอกว่ามันเปรี้ยวมากทุกคน อาหารโดยรวมก็คือเฉยๆนะ แต่ว่าตัวร้านเนี่ยตกแต่งได้น่ารักสุดๆไปเลย เอาละค่ะ ระหว่างที่เราเดินทางออกมาจากวอชิงตันดีซี เราก็มีโอกาสที่จะไปแวะที่มหาลัย maryland ด้วย
ทุกคนเราอยู่กันที่ University of Maryland คือแบบใหญ่มาก เป็น University ที่แบบมีโรงแรมในตัวแคมปัสของเขาเลยนะ แล้วตอนนี้เรากำลังมาดูตรงที่มีเหมือนเป็นน้ำตกขนาดเล็กๆของมหาลัย ซึ่งแบบ บรรยากาศที่นี่คือสงบร่มเย็นมาก แล้วมันแบบน่าเรียนมาก สัญญาว่าถ้าได้เรียนที่นี่จะตั้งใจเรียนนะทุกคน เอาล่ะและนี่ก็คือ ตรงส่วนที่เราตั้งใจจะมานะก็คือมันเป็น หอสมุดหรือว่า library ของเขา ซึ่งบรรยากาศก็คือเหมือนแบบอยู่ในนิยายอะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้กว่านี้นิดนึงนะ เดี๋ยวจะได้เห็นตัวน้ำตก
ถ้าใครมีโอกาสมา ดี ซี นะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คอินสถานที่เหล่านี้นะ เรียกได้ว่าเป็นทริปที่คุ้มมากๆ ชิลมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งไอเดียว่าถ้าใครมาเที่ยวนิวยอร์กก็อย่าลืมมาแวะเมืองหลวงของประเทศอเมริกาได้นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe WOWnderful ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย